คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะ ดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ Good Bet เจ็ดหนึ่งหนึ่ง Muay Thai แชมเปี้ยนไป งบจัดหนักจัดเต็มเอากดผิด สองร้อย แล้วกัน เปิดเทอร์โบลุย สามสิบหก เค โอ้โห เกือบ แตกนอกก็ได้ ขอ ห้า เค ถึง สี่สิบเอ็ด เค ได้พอ เกือบอีกแล้ว จะไปลงตรงนั้นทำไม ไวนะ สามสิบหก เค เบ็ดสองร้อยเนี่ย อืม นึกว่าใช่ เออ เออ จัดไปพันหนึ่ง อืม สองตัว สองตัว ต้องการสาม พันหนึ่ง ต้องการสาม สวยๆ อะไร เฮ้ย โอ้ มาพันสอง ดีๆ แจม แจม หกร้อย นี่ไงครับผม เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ไปดิครับ มากันเยอะๆ มากันเป็นฝูง ไหนอะ หนึ่งตัวท้วน ตามเพื่อนมา ตามเพื่อนมา มึงจะชกกับใคร มาตัวเดียว ตัวเดียวมันชกไม่ได้ อืม เออ แถวเดียวกันอีก นั่นแหละ เพื่อ อะไรวะเนี่ย รอบสุดท้าย เออ เบ็ดสองร้อย ยังไม่ ยังไม่ได้ตามเป้าครับ ไปต่อ ไปกันต่อ แกล้งบ้าเบ็ดห้าร้อยสักทีไหม ไม่ลองก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าเกิดมันเกลือล่ะ แต่ถ้ามันไม่เกลือล่ะ อะไรครับ ไม่กล้าขึ้นละเห็นเมื่อกี้ ไม่ขึ้นดีกว่า อืม วาย สอง สแคทสอง ขึ้นดีกว่า สองร้อยห้าสิบเออพอดีพอดี ดีดี จัดไปพันสอง อืมสองพันห้ามา โหวายไม่ได้ใช้ข้างหลัง ดีดี โอ้ เออเอาสองตัว รัวๆไป จำจำ สุดยอดเลยครับ พันห้าพี่ว่าไง ข่าวข่าวเงียบหายไปสองสามปี รอบสองนานนะนานนะใช้เวลานานนะครับ นานเกินไปแล้วด้วย ไม่กล้าขึ้นวะหรือจะขึ้นวะ โอ้โหวายตั้งเยอะตั้งแยะ อะไร ขึ้นไม่ทันแล้วล่ะผมว่า ขึ้นไปมีสิทธิ์หมดเร็วมาก อืม สองร้อยห้าสิบยังไม่น่าจะรอดเลย เงียบเลยว่ะ จริงจังโอ้โหปั่นแม่งก็ไม่ค่อยจะเข้าแล้ว ข้างหน้า โอ้ ดูดิ สี่พันหนึ่งเออ ไม่ไหวกับมึงแล้ว อือหือสองตัวไปอีก เออสามพัน นึกว่าจะเยอะ เฮ้ย อะไรวะ จะหมดแล้วครับ อืม มาดิ มาดิ ไป เอาอีกแล้ว มามามา เอออย่าค้าง เออสองตัวมาครับ เออ เรียกเพื่อนมาอีก มากันเยอะๆมากันเยอะๆมากันเยอะๆอืมมามามาข้างหน้าข้างหน้าสวย มาอีกมาอีกครับ สองรอบ มาแล้ว ตรงกลางเลย เออตรงนั้นก็ได้มา ขอละขอละเราสุดท้ายบึ้มบ้ามไป วาย อืมจำจำ พอ ตามนี้ครับเกือบเกือบเกือบ ไม่แตกหรอกเบ็ดห้าร้อยแค่เจ็ดสิบกว่าเท่าเองนะเนี่ย เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย